พระเอกเราขอโทษ ขอร้องล่ะพระเอกพูดอะไรหน่อยสิ
ทำไม ถ้ากูพูดอะไรแล้วกล้องกูกลับมาใช้ได้หรอ
พระเอก
กูก็บอกมึงแล้วว่าให้มึงถือดีๆอ่ะ
สภาพแบบนี้นะพี่ว่าซื้อใหม่ดีกว่าน้อง
ทำไมอ่ะพี่
จอ แอล ซี ดี หลุด เลนส์แตก กลไกชัตเตอร์พัง แถมพี่เช็คดูสภาพด้านในแล้วเนี่ย ระบบข้างในน่าจะช็อตอีก เซ็นเซอร์และชัตเตอร์ก็พัง แบบนี้ซ่อมไม่ได้แล้วแหละ
แต่มันแค่ตกกระแทกพื้นเองนะพี่
กล้องมันก็น่าจะนานแล้วแหละ
พี่ซ่อมไม่ได้จริงๆหรอ
สภาพแบบนี้ไม่น่าได้ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพี่โทรเช็คอีกร้านหนึ่งให้ แต่เขาไม่รู้จะรับซ่อมหรือเปล่านะ
แต่พี่เป็นช่างที่เก่งที่สุดในย่านนี้แล้วอะพี่ซ่อมให้ผมเถอะนะ
ไอ้น้อง พี่ก็เพิ่งบอกไปว่ามันซ่อมไม่ได้ ทำใจเถอะ
เอาหน้าพระเอกร้านต่อไปอ่ะก็น่าจะมีหวังนะ
ครบแล้วไปมาครบทุกร้านแล้ว
เราขอโทษนะ
มึงไม่ต้องขอโทษแล้วขอโทษไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้อะกูมีงานใหญ่ที่ต้องส่งอีกด้วยแม่ง
งั้นเราตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวเราจะหาเงินมาคืนค่ากล้องให้พระเอกเอง
มึงจะบ้าเหรอไว้นมมันตั้งหลายบาทนะเว้ย
เอ้าถ้างั้นจะให้เราทำไงอะ
เอองั้นกูคิดแสนห้า
ฮะแสนห้า
เออ
งั้นเราเปลี่ยนไปหาร้านซ่อมกล้องแทนดีกว่าไหม
ไม่ทันแล้วมึงเอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มึงอะเร็วๆอืมเอ้าเมมเบอร์กูลงไปดิต้องให้บอกทุกขั้นตอนหรือไงวะ
แต่เราก็มีไลน์กันแล้วไหม
กูจะได้ตามตัวมึงง่ายๆเวลาทวงเงิน
เราไม่เบี้ยวแน่นอน
แล้วมึงก็เอา ไอ จี X Facebook ทุกอย่างของมึงมาด้วยมึงจะได้ไม่ชิ่งหนีกูถ้ากูจะทวงเงินมึง
เราเล่นแค่เฟซกับไลน์ ไอ จี ก็ไม่ค่อยได้เล่น
มึงมีแค่ไหนมึงก็มาแค่นั้นน่ะ
อ่ะอันนี้เฟซกับไลน์เรา
เออมึงกลับบ้านไปได้แล้วเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยขนลุกว่ะ
วิทยาศาสตร์เขาบอกไว้อะว่าถ้ากอดแล้วอะมันจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนออกซิโทซินส่งผลให้ร่างกายผลิตสารเอนโดรฟินออกมาช่วยลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็คลายเครียดอีกด้วยเราไม่อยากให้พระเอกเครียดอะ สู้ๆนะพระเอก ถึงแม้วันนี้เราจะหาร้านซ่อมกล้องไม่ได้อะ แต่เราจะเก็บเงินมาซื้อกล้องใหม่ให้พระเอกให้ได้เหมือนกัน
มึงกลับบ้านมึงไปได้แล้ว กูก็จะกลับบ้านกูเหมือนกัน ไปดิ
เอองั้นเรากลับแล้วนะ เอาไงดีวะ ถ้าแม่รู้อะต้องเอาเราตายแน่เลยอะ